ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
สร้างเสริมเติมความรู้ภาษาอังกฤษ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยอาจารย์จรรยา ประไพกรเกียรติ
สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ให้เสียเวลาเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราค่อนข้างกระชับเข้ามาเรื่อยๆ ลองดูซิว่าประโยคถ้าเราพูดภาษาไทย แล้วเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย นักเรียนเขียนอย่างนี้ไหม แล้วถ้าเขียนอย่างเงี้ยมันผิดพลาดตรงไหนนะคะ ส่วนมากเราจะพูดอย่างนี้ว่า พี่สาวของฉันแต่งงานกับคนจีน ภาษาอังกฤษที่นักเรียนเขียนมาจะเขียนว่าอย่างนี้ถูกไหม และถ้าผิดผิดตรงไหน พี่สาวของฉันแต่งงานกับคนจีน จะพูดว่า My sister got married with a Chinese man. My sister got married with a Chinese man. ลองดูสิคะว่าผิดพลาดตรงไหน ส่วนมากคนไทยเราเขียนเพราะแปลเป็นภาษาไทยว่าแต่งงานกับจริงไหมคะ ก็เลยใช้ preposition with แต่ถ้า got married with someone สำนวนนี้มันจะแปลว่าคนคนนี้แต่งงานกับอีกคนหนึ่งในเวลาเดียวกันกับคุณ แสดงว่าไอ้เจ้า Chinese man คนนี้แต่งงานกับคุณด้วย แล้วก็แต่งงานกับผู้หญิงอีกคนด้วยในเวลาเดียวกันนะถ้าใช้ get married with someone นะคะ มันจะแปลว่าคนคนนี้แต่งงานกับอีกคนหนึ่งในเวลาเดียวกับคุณด้วย ซึ่งมันไม่ค่อยปรากฏ ถ้าปรากฏก็คืออย่างที่มีข่าวก็คือผู้ชายคนนี้แต่งงานกับฝาแฝดที่มีเจ้าสาวสองคนอย่างนั้นได้ ซึ่งน้อยครั้งที่เราเจอนะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ขณะนี้เราพูดว่าพี่สาวของฉันแต่งงานกับคนจีนนี่หมายความว่าเจ้าบ่าวคนเดียวเจ้าสาวคนเดียวจริงไหมคะ เราก็เลยใช้ preposition to ค่ะเพราะฉะนั้นประโยคที่ถูกต้องเป็น my sister got married to a Chinese man โอเคนะคะ คราวนี้นักเรียนแปลเป็นภาษาไทยอย่างนี้ว่า เรนาโตเก่ง เก่งนะคะ เก่งการทำกับข้าวอิตาเลียน เรนาโตเก่งการทำกับข้าวอิตาเลียน นักเรียนเขียนเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ค่ะ Renato is very good in Italian cooking. Renato is very good in Italian cooking. พอนักเรียนแปลเป็นภาษาไทยว่าเรนาโตเนี่ยเก่งก็คือดีมากเลยในการปรุง ทำกับข้าวในการปรุงอาหารอิตาเลียนจริงไหมคะนักเรียนใช้ in ซึ่งผิดอีกแล้ว เพราะถ้านักเรียนใช้ good in นั่นหมายความว่าคนคนนี้เก่ง ที่ไหน สถานที่หรือ ยกตัวอย่างดีกว่าค่ะ Naomi is good in music. Naomi is good in music. ความหมายที่ใช้ good in ไม่ได้แปลว่าเก่งด้านดนตรี แต่ความหมายที่ใช้ good in มันจะแปลว่า she's good in the music class at school. She's good in the music class at school. เขาเก่งในห้องค่ะ เก่งในห้องที่เรียนดนตรี เพราะ good in the music class แต่ถ้าเราจะใช้ว่าเก่งใน กิจกรรมด้านไหนวิชาไหน activity ด้านไหน subject ไหนเนี่ยค่ะ เช่น cooking swimming tennis เนี่ย เราใช้คำว่า good at good at and good at swimming good at playing tennis good at tennis good at cooking เพราะฉะนั้นประโยคนี้ต้องเป็น Renato is very good at Italian cooking โอเคไหมคะอ้าวคราวนี้ นักเรียนพูดว่า โดยปกติฉันอ่านนิตยสารขณะที่ฉันตัดผม นักเรียนไปตัดผม แล้วนักเรียนก็บอกว่า โดยปกติแล้วฉันอ่านนิตยสารขณะที่ฉันตัดผม นักเรียนเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า I usually read a magazine when I cut my hair. I usually read a magazine while I cut my hair. ขอพูดซ้ำนะคะเพราะเมื่อกี้พลาดนิดนึง I usually read a magazine while I cut my hair. ลองดูซิ ดูแปลตรงๆจริงไหมคะ เราพูดว่า เราปกติแล้วอ่าน magazine พูดตรงๆเลย I usually read a magazine ขณะที่เราตัดผมก็คือ while I cut my hair แต่คำว่า cut my hair I cut my hair นั่นแปลว่าฉันตัดผมฉันเอง แต่โดยส่วนมากแล้ว เราไปให้ช่างตัดผมตัดเราจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปให้ช่างตัดผมตัดผมให้เรา เราใช้สำนวน have ที่แปลว่าให้คนอื่นทำให้ have จะมีสองโครงสร้าง have someone do something have something done โดยปกติแล้วเรามักจะเจอ have my hair cut have something done cut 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 ช่อง 1 2 3 เหมือนกันจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ have something done ก็เลยประโยคนี้ต้องเป็น I usually read a magazine while I have my hair cut มันก็คือนักเรียนไปนั่งอยู่ที่ร้านตัดผมช่างก็ตัดผมไปนักเรียนก็อ่านนิตยสารไป เป๊ะกับความหมายที่เราต้องการจริงไหมนะคะ อีกประโยคนึงค่ะ นักเรียนจะพูดว่า เราเล่นเทนนิส เมื่อฝนเริ่มตก เราเล่นเทนนิส เมื่อฝนเริ่มตก นักเรียนเขียนประโยคนี้มาค่ะ We played tennis when it started raining. We played tennis when it started raining. ดูสิคะประโยคนี้ผิดตรงไหน หลายคนบอกไม่ผิด เพราะหน้า when เป็น played verb 2 หลัง when เป็น started verb 2นะคะ นี่คือข้อผิดพลาดตรงที่นักเรียนมองพลาดนักเรียนจำนิดหนึ่งว่า ถ้านักเรียนใช้ verb ที่อยู่หลัง when ด้วย past simple เหตุการณ์หลัง when นั้นน่ะจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อน ยกตัวอย่างง่ายกว่าอย่างนี้ When Jane arrived, we gave her a present. ถ้านักเรียนใช้ verb 2 ทั้งคู่นะคะ When Jane arrived, we gave her a present. Arrived verb 2 gave verb 2 นี่คือกรณีที่นักเรียนใช้ verb 2 คือ simple past past simple ทั้งคู่เลย นั่นหมายความว่าเมื่อเจนมาถึงแล้วเราก็ให้ของขวัญกับเธอจริงไหม ถ้าเราเจอประโยคนี้นั่นหมายความว่าเหตุการณ์หลัง when นั้นทำไมคะ เกิดก่อน แล้วเหตุการณ์อีกประโยคนึงถึงเกิด เห็นไหมคะ เมื่อเจนมาถึงเราก็ให้ของขวัญกับเธอ แสดงว่าเหตุการณ์ที่เกิดก่อนคืออะไรคะ เจนมาถึง เหตุการณ์อีกเหตุการณ์เกิดตามมา ก็คือเราให้ของขวัญกับเธอ แต่ในประโยคนี้ถ้านักเรียนใช้ we played tennis when it started raining ใช้ verb 2ทั้งคู่อย่างนี้ นั่นหมายความว่า เมื่อฝนเริ่มตก เราก็เล่นเทนนิส แสดงว่าเหตุการณ์ที่เกิดก่อนคืออะไรคะ ฝนเริ่มตก แล้วเราถึงจะเล่นเทนนิสจริงไหมแต่ในความหมายจริง ๆ แล้วมันน่าจะแปลว่า เรากำลังเล่นเทนนิสอยู่แล้วฝนตกจริงไหมคะ มันไม่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่บอกว่าพอฝนเริ่มตกแล้วเราไปเล่น ซึ่งมันผิดปกติ ต้องแปลว่าเรากำลังเล่นอยู่แล้วฝนถึงตกจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขณะนี้มันจึงผิดที่ played ใช้ past simple ไม่ได้ต้องเป็นอะไรคะ past continuous เห็นไหมคะ เราใช้ past continuous กับเหตุการณ์ที่เกิดก่อนแล้วกำลังเกิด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 อยู่ แล้วเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งแทรกซ้อนเข้ามา งั้นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดเกิดอยู่คืออะไรคะ เล่นเทนนิสมันเกิดก่อนอยู่จริงไหมเกิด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 อยู่ เหตุการณ์ที่แทรกเข้ามาคือฝนตกจริงไหมคะไอเหตุการณ์ที่เกิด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 อยู่เนี้ยเราใช้ past continuous เหตุการณ์ที่แทรกเข้ามาคือ ฝนตกใช้อะไรคะ past simple งงไหม ฟังทันไหมคะ ทวนใหม่นะ เหตุการณ์ที่เกิดก่อนแล้วกำลังเกิดอยู่ เกิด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  ใช้อะไรคะ past continuous แล้วเหตุการณ์ที่แทรกซ้อนเข้ามาใช้อะไรคะ past simple ดังนั้นประโยคนี้เหตุการณ์ที่เกิดอยู่คือเล่นเทนนิส เกิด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 ยังไม่จบกำลังเกิดอยู่จริงไหมคะ เราก็เลยใช้ past continuous ก็เป็นอะไรคะ we were playing tennis เห็นไหมคะ แล้วเหตุการณ์ที่แทรกซ้อนเข้ามาก็เป็นอะไรคะ past simple ก็เลยเป็น when it started raining ครูทวนประโยคใหม่นะ We were playing tennis when it started raining ได้ยังคะงั้นนี่คือความผิดพลาดที่จริง ๆ แล้วเรามองว่ามันเป็น past ทั้งคู่ เราก็เลยไม่ใส่ใจ แต่ใส่ใจสักนิดนะคะ สรุปใหม่ past continuous เหตุการณ์เกิดก่อนแล้วกำลังเกิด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 ยังไม่จบ เหตุการณ์ที่สองแทรกซ้อนเข้ามางั้นเหตุการณ์แรกใช้อะไรคะ past continuous เหตุการณ์ที่แทรกซ้อนเข้ามา past simple โอเคนะ เอาละคราวนี้ประโยคต่อมาค่ะ นักเรียนบอกว่า ถ้าอากาศหนาว เราจะใส่เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวแบบนักเรียนนึกนะคะ สวมหัวแล้วก็มีแบบสวมหัวแล้วก็มีคอเหมือนคอเต่าอะค่ะ เราเรียกเสื้อกันหนาวประเภทนั้นเรียกว่า jumpers ครูพูดคำว่า in case the weather gets cold, comma, we will put our jumpers on. In case the weather gets cold, comma, we will put our jumpers on. นักเรียนว่าผิดพลาดตรงไหนคะ?
นี่คือความผิดพลาดที่นักเรียนม.ปลายหลายๆคนผิดพลาด ครูไม่ทราบว่านักเรียนที่จบม.6 ไปแล้ว ไปเจอในการเรียนในมหาวิทยาลัยหรือนักเรียนที่จบมหาวิทยาลัยแล้วทำงานจะเขียนผิดพลาดอย่างนี้ไหม in case เนี่ยค่ะ in case นี่จะใช้ต่อเมื่อ กริยาที่ตามมาเนี่ย อาจจะเกิดขึ้น ภายหลังที่กริยาอีกตัวหนึ่ง ที่ทำเอาอย่างนี้ดีกว่า จะพูดยังไงให้เข้าใจง่าย คือถ้าใช้ in case นั่นหมายความว่า กริยาอีกตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ย จะต้องทำ ก่อน เพื่อที่จะแบบป้องกันไว้ล่วงหน้าค่ะเตรียมการไว้ล่วงหน้า เพื่อจะไม่ให้อีกสิ่งหนึ่งเกิดหรืออะไรเงี้ย ถ้านักเรียนใช้ in case ในประโยคนี้มันจะแปลว่า นักเรียนเนี่ย สวมเสื้อกันหนาวไว้แล้วอะค่ะ งั้นในกรณีที่อากาศเย็น นักเรียนเตรียมพร้อมอยู่แล้ว ยกตัวอย่างอย่างประโยคนี้ง่ายกว่าอ่ะครูลองนะ I'm taking some jumpers to England in case the weather is cold คือครูเอาเสื้อกันหนาวไปประเทศอังกฤษ ในกรณีที่อากาศหนาว แสดงว่าครูนำไปแล้ว แสดงว่าเหตุการณ์ไอ้ที่ครูนำเอาเสื้อกันหนาวไปเนี่ยเป็น action ที่ครูเตรียมหรือระวังไว้ล่วงหน้าแล้ว ไม่ว่าอากาศจะเย็นหรือไม่เย็น ครูมีเสื้อกันหนาวไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ แต่ในประโยคที่เราพูดเนี้ยน่าจะแปลว่าถ้าอากาศเย็นฉันถึงจะใส่จริงไหมคะ ไม่ได้แปลว่าเราใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราใช้ in case ไม่ได้ ประโยคนี้จะใช้คำว่าถ้าอากาศหนาวเราถึงจะใส่ เราจึงต้องใช้คำว่า if the weather gets cold we will put our jumpers on ต่างกันนะคะ ถ้า in case นั่นหมายความว่าเราเตรียมไปเรียบร้อย ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดอากาศไม่หนาวร้อนตายเลย อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ นึกออกไหมแต่ถ้าเราใช้ if นั่นหมายความว่าถ้าอากาศหนาวเราถึงจะใส่ ถ้าไม่หนาวเราก็ไม่ใส่ งั้น in case กับ if เนี่ยมันต่างกันอย่างนี้ ระวังให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนใส่ คำว่า in case ลงไปในประโยค หรือ if เข้าไปในประโยคเนี่ยต้องมองให้ดีว่า มันเป็นสภาพอย่างนี้ โอเคนะ เอาละ ประโยคนี้เป็นประโยคที่นักเรียนเจอบ่อยมากๆในมัธยมปลาย นะคะ เราพูดว่า หลังจากที่ลูกชายของเธอถูกตัดสินว่า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ผิดเนื่องมาจากการปล้น
กระทรวงศึกษาธิการ
มิสซิสทอมสันก็เลยไปที่คุกเพื่อไปเยี่ยมลูก
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่
ไม่จะพูดอย่างนี้นะคะ
92 เมกะเฮิรตซ์
After her son was convicted of robbery, comma, Mrs. Thomas went to prison to visit him. ครูพูดใหม่นะ After her son was convicted of robbery, comma, Mrs. Thomas went to prison to visit him. ดูสิคะผิดตรงไหน สำนวนนี้นักเรียนเจอบ่อยมากๆ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นักเรียนจะเจอคำว่า go to school กับ go to the school go to hospital กับ go to the hospital เห็นไหมคะงั้นครูเอาทีละจุด ถ้า go to university go to school นั่นหมายความว่าตัวนักเรียนเป็นนักเรียน แล้วนักเรียน go to school go to university go to hospital นั่นหมายความว่าตัวคุณป่วย แล้วคุณไปโรงพยาบาล go to prison นั่นหมายความว่าตัวคุณเป็นอาชญากร แล้วคุณไปในฐานะนักโทษ เพราะฉะนั้นตัวเหล่านี้จะไม่มี preposition โทษไม่มี article the go to prison เป็นอาชญากร เข้าคุกในฐานะเป็นนักโทษ go to hospital ไปโรงพยาบาล ไปเพราะคุณป่วย ไปหาหมอ go to university ไปเรียน เพราะคุณเป็นนักเรียน เห็นไหมคะ เราไม่มี article the แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เราไปสถานที่เหล่านั้น เราไปเพื่อทำธุระ เราไปเพราะเราไม่ได้ไปรับบริการจากสถานที่เหล่านั้นที่เขาจัดบริการให้ เราไปเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องมี article the เช่น ในประโยคนี้ Mrs. Thomas ไปเยี่ยมลูก ไม่ได้ไปในฐานะนักโทษจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้อะไรคะ go to the prison เห็นไหมคะ หรือถ้าสมมติครูไปเยี่ยม เพื่อนครูลูกศิษย์ครูที่ป่วย ครูไม่ได้ป่วยจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นครูก็ใช้ go to the hospital หรือครูไปเยี่ยมลูกครูหลานครูที่โรงเรียนที่มหาวิทยาลัย ครูไม่ได้ไปเรียนจริงไหมคะ ครูก็พูดว่า go to the school, go to the university ดังนั้นประโยคนี้ก็เลยต้องเป็น After her son was convicted of robbery, Mrs. Thomas went to the prison to visit him. นะคะดูประโยคนะเรียนบอกว่าเมื่อเพื่อนสองสามคนมา คือมีเพื่อนมาที่บ้านของแพท แพทก็เลยตัดสินใจจัดงานเลี้ยง เมื่อเพื่อนสองสามคนมาที่บ้านของแพทคือมีเพื่อนมาแล้วอะแพทก็เลยตัดสินใจจัดงานเลี้ยง นักเรียนพูดอย่างนี้ผิดตรงไหน ลองดูนะคะ When few friends arrived at Pat's house, comma, she decided to have a party. When few friends arrived at Pat's house, comma, she decided to have a party. นักเรียนหลายหลายคนบอกว่าไม่มีผิดเลย เพราะคำว่า few นำหน้านามนับได้ ดังนั้นประโยคนี้บอก few friends ก็น่าจะได้ แต่นักเรียนลืมนึกไปว่าคำว่า few มันมักจะแปลว่า not enough หรือ not many คือไม่พอหรือไม่มาก เพราะฉะนั้นประโยคนี้ถ้านักเรียนใช้ few friends จะแปลว่า เมื่อเพื่อนมาไม่พอ เมื่อเพื่อนมาไม่มาก ซึ่งความหมายผิดพลาดแล้วจริงไหมคะ ความหมายเพี้ยนไปเลยว่า ถ้าเพื่อนมาไม่พอ เธอตัดสินใจมีงานเลี้ยง ซึ่งไม่ใช่ เมื่อเพื่อนมาไม่มาก เธอตัดสินใจมีงานเลี้ยงก็ไม่ใช่ ประโยคนี้น่าจะแปลว่า มีเพื่อนมามากพอ หรือมีมาบ้าง เธอจึงตัดสินใจมีงานเลี้ยงจริงไหมคะฉะนั้นประโยคนี้ใช้ few เฉยๆไม่ได้ ก็เลยต้องใช้คำว่า a few ซึ่ง a few มันแปลว่า some มันแปลว่า quite a lot แปลว่าบ้างหรือมีมากพอ เพราะฉะนั้นตรงนี้ประโยคนี้จึงต้องเป็น When a few friends arrived at Pat's house, comma, she decided to have a party. เห็นนะคะ มาดูประโยคนี้ค่ะ ภาษาไทยเราพูดว่า เมื่อมาร์คกลับมาถึงบ้าน สุนัขกำลังนอนอยู่บนโซฟา เมื่อมาร์คถึงบ้าน สุนัขกำลังนอนอยู่บนโซฟา นักเรียนเขียนประโยคนี้มาว่า When Mark got home, comma, the dog was laying on the sofa. When Mark got home, comma, the dog was laying on the sofa. นักเรียนว่าประโยคนี้ผิดตรงไหนเอ่ย เราได้คำผิดออกมาตรงคำว่า lay เห็นไหมคะ เพราะ lay laid laid ครูให้มาหมดเลยนะคะ verb 1 lay verb 2 laid verb 3 laid l a y lay l a i d laid lay laid laid โดยปกติ verb ตัวนี้ต้องมีกรรม เช่น Could you lay that dress on the table? Could you lay that dress on the table? คุณช่วยวางชุดนั้นบนโต๊ะให้หน่อย วางชุดนั้น lay that dress ประโยคนี้ไม่ได้แปลว่าสุนัขวาง แต่แปลว่าสุนัขนอน อีกอันหนึ่งที่ใช้ lay ถ้านักเรียนใช้ lay กับพวกไก่ พวกนก พวกนี้ไม่มีกรรม ใช้ได้ค่ะ ไม่มีกรรม แต่ต้องใช้กับพวกไก่พวกนก ซึ่งมันจะแปลว่าออกไข่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้า lay ไม่มีกรรม มันจะใช้กับประธานที่เป็นนก เป็นไก่ พวกนี้จะแปลว่าออกไข่ อันตรงนี้เราแปลว่าสุนัขนอนอยู่บนโซฟา เราต้องใช้ verb ที่แปลว่านอน verb ที่แปลว่านอนคือ verb คำว่า lie L I E lie เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราใช้ was laying ไม่ได้ เวลาเราเปลี่ยน lie เป็น verb ing จำได้ไหมคะ ลงท้ายด้วย ie เปลี่ยน ie เป็น y แล้วถึงเติม ing ดังนั้น lie เปลี่ยนเป็น verb ing ต้องเปลี่ยนเป็น lying ประโยคนี้ก็เลยต้องเป็น when Mark got home, comma, the dog was lying on the sofa เห็นไหมคะ ได้นะ ประโยคต่อมาค่ะ นักเรียนบอกว่าแพดดี้เนี่ยพูดความจริงเสมอเลย นักเรียนชอบเขียนมาว่า Paddy always says the truth. Paddy always says the truth. ผิดตรงไหนคะ ไม่พูดภาษาไทยออกมาว่าแพตตี้พูดความจริงเสมอ นักเรียนบอกพูดความจริงเสมอ says the truth เห็นไหมคะ ซึ่งผิดพลาดคำว่า says คำว่า say เนี่ยเรามักจะใช้เมื่อเวลานักเรียนรายงานสิ่งที่คนบางคนพูดนะคะ แล้วเมื่อนักเรียนพูดคำที่พวกนั้นใช้ซ้ำอย่างนี้นักเรียนใช้ say รายงานสิ่งที่คนบางคนพูดค่ะ แล้วเมื่อนักเรียน repeat คำที่พวกเขาใช้ repeat คำที่พวกเขาใช้ เช่น It's Andy on the phone. He says he wants to go out later. It's Andy on the phone. He says he wants to go out later. อย่างนี้เรียนใช้ says เพราะมันเป็นการรายงานสิ่งที่คนบางคนพูด แล้วนักเรียน repeat คำที่เขาใช้ แต่ถ้าเป็นคำนักเรียนลองดูประโยคนี้คำว่า the truth the truth ไม่ใช่คำตรงๆที่เขาใช้ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความคิดจริงไหมคะ ดังนั้นตรงนี้นักเรียนจึงใช้ tell the truth tell the truth เพราะคำว่า tell ตัวนี้มันจะแปลว่า to give information by speaking or writing tell ตัวนี้มันจะแปลว่า to give information by speaking or writing มันคือการให้ข้อมูลโดยการพูดหรือการเขียนในประโยคนี้นักเรียนพูดว่า says the truth ไม่ได้ ต้องเป็น tells the truth ประโยคนี้จึงเป็น Paddy always tells the truth เห็นไหมคะ ได้นะคะ วันนี้นักเรียนได้ไปบ้างบ้าง พอสมควรเลย เช่น get married to someone แต่งงานกับใคร เห็นไหมคะ และ to be good at แปลว่าเก่ง เก่งใน activity อะไร เก่งใน subject อะไรนะคะ และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนักเรียนไปให้คนอื่นทำให้ เราใช้ verb to have have something done have my hair cut นะคะ แล้วเราก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ action นั้นเกิดก่อน แล้วยังไม่จบกำลังเกิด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 อยู่ มี action แทรกซ้อนเข้ามา action ที่กำลังเกิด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 อยู่นั้น เราใช้ past continuous was were ตามด้วย verb ing แล้ว action ที่แทรกซ้อนเข้ามาใช้ past simple verb ช่องที่2นะคะ แล้วเราก็ได้ว่าถ้าเราต้องการบอกว่าถ้าเหตุการณ์นั้น แล้วเราจะทำเหตุการณ์นั้น ถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดจะทำเหตุการณ์นั้น ถ้าอากาศหนาว ฉันจะใส่เสื้อกันหนาว อย่างนี้เราใช้คำว่าอะไรคะ if แต่ถ้าเราบอกว่าเนี่ยเราเตรียมเสื้อกันหนาวไปเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่อากาศหนาว ถ้าเผื่ออากาศหนาว คือเราเตรียมไว้ล่วงหน้า ป้องกันไว้ล่วงหน้าแล้ว เกิดหรือไม่เกิดก็ได้อากาศหนาวหรือไม่หนาว เราเตรียมไว้เรียบร้อย เราใช้คำว่า in case แต่ถ้าบอกว่าถ้าอากาศหนาวเราถึงจะทำเราใช้คำว่า if แล้วเราก็ได้ go to school go to prison go to hospital อย่างนี้คือถ้า go to prison คือเป็นนักโทษ go to hospital คือคุณป่วย go to school คือตัวนักเรียนเป็นนักเรียน แต่ถ้ามี article the นั่นคือ go to the school นั่นคือไปทำธุระ go to the hospital คือไปเยี่ยม go to the prison นั่นคือไปเยี่ยมนะคะ นี่คือสิ่งที่เรียนได้ และนักเรียนได้คำว่า few few เฉยๆ แปลว่า not enough not many ไม่พอหรือไม่มาก แต่ถ้า a few คือพอมีบ้าง หรือ quite a lot มีมากมากพอนะคะ และนักเรียนก็ได้คำว่า lay กับ lie lay โดยปกติมีกรรมแปลว่าวาง ถ้าไม่มีกรรมจะแปลว่าออกไข่ แต่ถ้า lie L I E lie แปลว่านอนนะคะ แล้วเราก็ได้สำนวน tell the truth เราใช้ say the truth ได้ไหม ไม่ได้ต้องเป็นอะไรคะ tell the truth วันนี้เราได้สิ่งเหล่านี้ไปเรียนขากลับไปทบทวนแล้วมีปัญหาติดต่อมาทางรายการเรา ครูคืออาจารย์จรรยาประไพกรเกียรติ ยินดีช่วยเราเสมอ ถ้าไม่รู้จะพยายามขวนขวายหาให้สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ เจอกันในโอกาสหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net